สวัสดีค่ะ เราไม่ได้พบกันนานมากแล้วใช่ไหมคะ siaomee เองนะคะ เด็กหญิงจรัญญาแต่บุตรจุริวงศ์ ลูกสาวของโค้ชพันนาค่ะ วันนี้สื่อโซเชียลเป็นเรื่องที่จำเป็นมากค่ะ และหนูก็คิดว่ามันจำเป็นเช่นกันนะคะ ที่เราต้องเรียนรู้ค่ะ การแข่งขันทางด้านสื่อโซเชียลหรือ digital marketing เนี่ย เกิดขึ้นเร็วจนเราแทบตามไม่ทันเลยใช่ไหมคะ ปัจจุบันทุกสิ่งสามารถทำได้ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งรูปภาพสุดปัง หรือว่าการตัดต่อวิดีโอขั้นเทพ คุณก็สามารถทำได้โดยตัวคุณเองค่ะ ด้วยพลังเทคโนโลยีของสมาร์ทโฟน บวกกับวิชาความรู้ที่โค้ชพนาได้ถ่ายทอด เราสามารถออกแบบโฆษณาสวยๆ ได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยตัวของเราเองค่ะ เพราะว่าเรามีโทรศัพท์มือถือติดตัวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ท่านใดอยากลดต้นทุนลดเวลาในการทำสื่อโฆษณาให้กับสินค้าของท่าน กรุณาติดตามโค้ชพันนาผ่านช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ siaomee ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ